สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
จะเจอกันเด้อครับมื้อนี้เจอกันในสวนคือเก่าเด้อพี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้ก็สิมา เก็บ
เก็บ
ลูกข้าวโพดครับ ลูกข้าวโพด ที่มันมีต้นหนึ่งมันจะมีสองฝักเด้อพี่น้องคือว่าเฮาสิเฮ็ดให้มันเหลือฝักเดียวเนาะ ถ้าเหลือสองฝักฝักมันสิบ่ใหญ่ครับเฮาก็ สิหักตัวใดตัวหนึ่งออกให้มันเหลือฝักหนึ่งเพื่อว่ามันจะได้ฝักใหญ่ๆพี่น้อง
หักฝัก หักฝักใต้
อืมนี่ข้าวโพดอีกสิบกว่ามื้อก็ได้ขายเด้อพี่น้องอีกสิบกว่ามื้อครับเพราะว่าช่วงนี้เขาแก่แล้วตอนนี้กำลังให้น้ำอยู่
เอาออก
ก่อนที่เขาชมคลิปก็เพื่อนๆที่เขามาชมใหม่ก็อย่าลืมกด ไลค์กดติดตามให้ด้วยครับผม แล้วก็ทางเพจด้วยครับทางเพจ Facebook ก็ชื่อว่า
ครัวอีสานบ้านทุ่งคือเก่าแหละค่ะ
อืม ครัวอีสานบ้านทุ่งกันแหละครับเขาเปลี่ยนชื่อใหม่แล้วบ่ เปลี่ยนชื่อเพจแล้วบ่
คือ เห็นแล้ว
อาหารพี่น้อง ขนม ชาวบ้านเขาเฮ็ดขาย ขนมดอกบัวบ่ดอกบัวคือฝักบัวคือ แซ่บเด้อพี่น้อง ซุมื้อกินแต่ของคาวพี่น้องมื้อนี้กินของหวาน ซื้อมากล่องเดียวพี่น้อง <laughs> ซื้อมาบ่หลาย
ขนมฝักบัวค่ะ
แซ่บอยู่เลยเนาะ กับขนมนางเล็บพี่น้อง อย่างละห่อ
ไอ้ข้าวโพด
จะน้อยสลัดกับพ่อขายเลยครับ
โพดน้อย หิวน้ำเลย บ่ได้ถือน้ำมานำ
แซ่บอีหลี สิบบาทพี่น้องนี่
ดอกบัวเพิ่นมาขายนำบ้านพี่น้อง
ดอกบัวอัน
เพิ่นเฮ็ดแล้วเพิ่นมาขี่รถมาขายนำบ้านค่ะ
ดอกบัวยี่สิบบาท อันนี้
นางเล็ด
กรอบดีครับ เดี๋ยวจักหน่อยก็พาพี่น้องไปหักข้าวโพดด้วยครับผม กรอบดีเนาะ
หักลูกข้าวโพดพี่น้อง
ขอบคุณพี่น้องที่คอมเมนต์เข้ามาเล่นนำกันด้วยครับผม ผมก็ตอบให้ทุกคอมเมนต์ด้วยครับผมสิตอบทุกคอมเมนต์เลยครับที่ พี่น้องถามอย่างนี้ผมสิตอบให้ ทักทายเข้ามาผมสิบ่กดผ่านซื่อๆครับผม
สลัดมื้อ เฮ็ด แยกบ่ทันเบิดค่ะ ยังมื้อนี้ว่าสิแยกออก
ใหญ่แล้วเนี่ย
ใหญ่
เดี๋ยวพี่น้องไปหาข้าวโพดนำกันด้วยครับบัดนี้
เร็ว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 เฮ้
หลานหน่อยมาหยุดก่อนสวัสดีครับก่อนครับ
ย สวัสดีคร
ครั
บ
สวัสดีครับสวย
อาน้ำสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ๆโอ้น้ำสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เออสวัสดีดีๆงามๆเออ
สวัสดีครับพี่น้อง <laughs> น้องโปรดมาอะไร
อะไรมาหยังลูก
มาอะไร
รู้แลนเมื่อยเต่าเหียบเหียบ
ลูกเล่าบอกตาไทยหื
กินได้บ่
ไหน
กินเลยกินเลยให้น้องเลยโปรดกินนมเร็ว
กินกินเลยลูกกินเลยเอาให้น้องนำ
อ่ะหนู
สวัสดีครับก่อน
เออ ขอบคุณครับ
ครับ
อือแซ่บบ่
อืม
ฮะ
ไปไปเก็บลูกข้าวโพด
ยังแม่
เปิด เปิดเบิ้งบันนั่นน่ะ
พาพี่น้องไปเก็บข้าวโพดน้อยเด้อค่ะ ใช่ล่ะว่าเฉิด
หักลูกข้าวโพดเด้อพี่น้อง นอนให้มันนี่นี่ศัตรู ศัตรูตัวสำคัญเลย
นอนเจาะ
กิน ถ้าเขาเรือไป
นี่โต๊ะไม่หูนี่อย่าอย่าอย่าหัก
ตัวมีหูตัวนี้บ่หักเลยครับเกี่ยวไว้
ตัวใดมีหู
พวกมีหูนี่สิฟักใหญ่เด้อพี่น้อง
สองฝัก
มีหูนี่ฟักใหญ่ตัวนี้ตัวนี้บ่มีเม็ดนะครับเบิ่งกะรูนี่ตัวนี้บ่มีเม็ดเอาไว้นี่แหละ ตัวนี้หักบ่เอาไว้มีหู ตัวนี้ฟักใหญ่แล้วจะปล่อยอย่าพาน้องเข้ามา
ตะโกนมันมา
น้ำ
นี่หัก
ตัวนี้บ่มีเม็ด ดูก็รู้นี่
โอ้โหเต็มเลย
โอ้ น้ำจะพาน้องเข้ามาเด้อ
ผมไม่จะไปบ้านแล้วไม่เหมือน
หลายอย่าพาน้องเขามามันคันคาย
โอเค
หักออกให้เหลือฟักเดียวฟักเดียวเด้อครับฟักเขาที่ได้ใหญ่ๆ
นี่จังสี่พี่น้องนะมีสองฝัก
เที่ยงก็ไป
หักออกเลย
เออ
เขาเหลือฝักเดียว นี่เอาออกเลย
ต้องหักด้วยความระมัดระวังเลยครับเดี๋ยวต้นก็สิหัก ต้นหักก็เสียหาย
ข้าวโพดนี่ส่งสิฝักใหญ่อยู่
ปกติก็ สิบ่หักออกก็ได้ครับแล้วแต่เป็นบางส่วนเขา นะผมเลือกที่สิหักออก
หักออกแล้วดีที่สุดเพราะว่าไว้ฝักเดียวก็พอค่ะ
ต้อง
เพราะว่ามันสิแย่งอาหารกันแหมมันสิเฮ็ดให้ฝักเขาน้อยเอาตัวล่าง
ตัวนี้ ตัวล่างตัวล่างมีเม็ดตัวบนบ่มีเม็ด เพราะว่าตัวบนบ่มีหมอย เอาตัวล่างไว้ ฝักใดที่เขาบ่มี นี่คือเอิ้น หมอยข้าวโพดพี่น้อง ถ้าเอิ้นหยังบ่รู้นะผมเอิ้นหมอยเนาะ แต่ตัวใดที่บ่มีบ่มีหมอยขึ้นมานี่เขาสิบ่มีเม็ดเด้ครับ จะเป็นฝักเสียไปเลย แซ่บเด้อพี่น้อง
ไปต้มแจ่วพี่น้อง หวานคักแซ่บ
หวานกรอบร่อน
แจ่วอันน้ำพริกกะปิเด้อแต่มันถือกันคัก
กินลิ้นก็ยังหวานเนาะ
เออมันเป็นข้าวโพดหวานเนี่ยค่ะข้าวเหนียวหวาน
ข้าวเหนียวหวาน กิโลหนึ่งเก่าลอย
มั่ว ส่ำนี้ก็ฝักใหญ่แล้วเนาะนี่
ไปไปเลย นี่เห็นบ่ฟักไง
ไปหม้องนี้บ่
พี่แฉะแต่ลองนี่มันแฉะไปพูดไปลองพูดหักได้อยู่
อืม
จื้อหักได้อยู่
นี่ค่ะ
นี่นะ หักหลัง หักเทิงไว้ นอน นอนเจาะเนี่ย ต้องกำจัดนอนก่อน หลายเติบเลยครับ มันน้อยๆได้นี่
ไปเทก่อนค่ะ เทไว้
ปวดเฮ็ดหยังกันปวดเฮ็ดหยังกัน นี่หนีเลยนะ เอาไปตองห้องนะ ทำไร
บ่คือดอกผ้านี้ก่อน
ปวดทำไร ต้นไม้ เบิ้งเที่ย
ม่วนบ่น้ำ
ไปก่อน
มันไปไปไปเฮือนไปเฮือน
ไปเงินกดแล้วบ่คือ เอามือ เอามือบ่คืออือ
ป้าไปเก็บต่อ
อือ
อืมอ่ะอ่ะเฮ็ดเอาไปกิน
อือ อือ
ได้
โหดนี่ฟักฟักบนเขาจะใหญ่ก็ฟักล่างเด้อพี่น้อง สองฝัก หักฟักล่างออกด้วยพี่น้องฟักบนเอาไว้ครับ ถือมั้ยบ่หนักหรอก โอ้ค่ายตัวละเนาะ
เทลงนี้เนาะ
เก็บบ่ทันแล้วเด้อครับเดี๋ยวจะไปเก็บอีกอยู่
ถ้าจิ้มก็สิ ไอ้ปอกข้าวโพดทาว่าเชื่อค่ะ
เดี๋ยวมื้อแลงก็ไปขาย
แกะข้าวโพด
ถ้าไปขายช่วงเช้าก็สิบ่ทันเนาะ
อ่อนพี่น้อง
เพราะต้องมาปอกอีก เปลือกก็บ่ได้ทิ้งนะครับเปลือกที่แก่แล้ว
ไปให้งัวค่ะ
เอาไปให้หมู่เพิ่นมีงัว
ให้พี่สาวเพิ่นมีงัว
ให้พี่สาว เขาเลี้ยงงัว
งัวกินดีคัก
ดีกว่าทิ้งซื่อๆเนาะ
นี่พี่น้อง
หวานพี่น้องหวานหวานอีหลีเลย
หวาน
บางฝักก็ใหญ่แล้วเด้อครับแต่เก็บมาซื่อ เพราะเรา เหลือไว้แค่ฝักเดียวเดี๋ยวไปเก็บต่อกันพี่น้องเหลืออีก บ่หลายปานใดครับ เบิดแล้วพี่น้อง
เบิดแล้วนะ
เบิดแล้ว เอาหักไปสองสามเทื่อแล้วเด้
อืมหักกินหักให้เขาก็หักค่ะพี่น้อง
หัก หักกินหัก แจกเขาก็มีครับ
แจกเขา นี่ที่ ปอกได้ งามคัก
ตัวนี้ถ้าเป็นฝักฝักใหญ่เลย
อืม
มีหูนี่ฝักสีใหญ่เลยพี่น้องกับปวด พันนี้ครับ แต่ก็หักออกแล้ว จักหน่อยก็เข้าหน้าฝนเด้อพี่น้อง รอชมคลิปเก็บเห็ดเด้อครับ ยันแต่โควิดบ่เซาเด้อสิบ่ได้ไปหาเก็บอยู่ทางอื่น เก็บอยู่แต่ บ้าน อยู่บ้านก็เห็ดก็ออกก็คนหลายเนาะ อยู่บ้านก็ออกอยู่ครับแต่ว่าคนหลาย ถ้าได้
หลายแห้ง
ถ้าได้ไปทางอื่นก็
เฮ็ดออกว่าทันคน
ถ้าได้ไปทางจังหวัดพะเยาเห็ดออกหลาย
พื้นที่เขาหลายพื้นที่หา
ถ้าโควิดบ่ เซาบ่จางก็คือสิบ่ได้ไปไสมาไส แกะแล้วพี่น้อง นี่มื้อแลงไปขายครับ คาดว่าสิได้ ค่าผงชูรสอยู่ดอกเนาะ <laughs> มื้อแลงพุ่นละค่ำๆจักหน่อยพุ่นละครับต้องไปขายตอนนี้แดดร้อนอยู่ เดี๋ยวก็สิเก็บกวางตุ้งนำครับเก็บกวางตุ้งไปขายนำ
กวางตุ้งนำค่ะ
อืมกวางตุ้งกับ ข้าวโพดนี่แหละครับสองอย่าง
โอ้ ใส่ถุงถุงละสิบบาทสิบบาทไปเลยพี่น้อง
อืมถุงละสิบบาท กินเหรียญหวานหวานพี่น้องเลย
ต้มแจ่ว
อันนี้ก็จะไปให้งัวด้วยครับเปลือก
หวานคัก
สองถุงปุ๋ย
ไปให้พี่ค่ะ
ไปให้ คนอื่นงัวแต่ของบ่มีดอกครับ
งัวมาขนาดแล้วเนาะกินดีขนาดนี้
ทั่วมาขนาด ขยะเอาไว้ทิ้ง เดี๋ยวมาแลกเจอกันพี่น้องตอนไปขายครับผม พี่น้อง ค่ำแล้วครับวันขับหลักบายๆเกือบค่ำแล้วสรุปแล้วบ่ได้ไปขายเลยครับเปลี่ยนแผนแล้ว สิไปแจกครับ
ให้พี่น้องก่อนพี่น้อง
แจกพี่น้องกินพี่ครับผม
ให้พี่น้องกินเลย
ถ้าขายก็ก็ได้ขายอยู่ครับแต่ว่าหังเปลี่ยนเปลี่ยนใจ
เอาไป แต่เขาสั่งแล้วเนาะ
บ่ขาย มีคนสั่งอยู่
สั่งยี่สิบบาทก็จะไปให้เขาแหละพี่น้อง
สั่งยี่สิบบาท ที่เหลือก็จะไปแจกครับแจกให้ให้พี่ให้น้องกินไป พูดละหน่อยพอได้แก้วนี่ยี่สิบบาทเนาะ ตัวนี้
ตัวนี้ก็แจก
ขายยี่สิบบาท
พี่แจกน้อง
สรุปแล้วขายได้ยี่สิบบาท ตัวนี้เอาไว้แจก
แต่ของก็
<laughs> แบ่งกันกินครับผม
เพราะว่าเพิ่นถามว่าเบิดหรือยังเพิ่นว่า เดี๋ยวไปให้เพิ่นก่อน
ขายก็ขายดีพอแล้ว
ขายดีไป
พูดละน้อยพอได้พอได้ แก้วเนาะ
บ่ได้แจว สรุปแล้วบ่ได้ไปขายเด้อพี่น้องไปแจกพี่น้องกิน <laughs> เพราะว่ามันก็สุดส่ำนี้แหละค่ะเบิดแล้วค่ะ
อืม ไปแจก
เดี๋ยวเพิ่นสิบ่ได้กินเนาะ ไปขาย
ต้องรอถ้ารอรอบหน้าก็อีกสองเดือนพุ่นแหละพี่น้อง จึงสิได้กินเดือนกว่าๆสองเดือนพุ่นแหละ
มีส่ำนี้ค่ะ
พี่น้องแบ่งกันเลย ผู้ละน้อย อาจจะได้บ่ครบทุกคนเลยครับ พี่น้อง นี่ทุกนี่ขายนี่ยี่สิบบาท
ตัวนี้เขาสั่งพี่น้อง
นี่เขาสั่งยี่สิบบาทต้องไปให้เขาครับ มันนี่ก็เกียรติพี่น้องกินอันนี้ก็จี อันนี้ไปฝากแม่ดอง แม่ดองอยู่ฝั่งสุรินทร์ครับผมอยู่ใกล้ๆนี่แหละอยู่สุรินทร์ ของลูกสะใภ้ครับให้ลูกสะใภ้ไปให้แม่ดอง
นี่ มีดองแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย
อืมมีดองแล้วครับ
<laughs> ไปไปเก็บเห็ด
เดี๋ยวเดี๋ยวก็สิเก็บ กวางตุ้งเก็บผักซี่ไปฝากแม่ดองนะพอดีลูกสะใภ้ว่าสิไปบ้านมาดิ อยู่สุรินทร์ครับอยู่ใกล้เนี่ยอยู่ติดกันเดี๋ยวเพราะว่าอยู่ติดเขตพอดีเนาะเดี๋ยวสาวกิมก็จะผักไปให้พี่น้องด้วยครับ เดี๋ยวผมก็สิโคตรพักขาก่อนบัดทีนี้ ไปสาวกิมไป
ไปนำกันนั่น
ไปครับ
ขี่มอไซค์ไป
อืมไป
เฮ้ยจะสินะคะไม่ปลูก
กำลังว่าสิไปขาย เอาข้าวโพดไปให้พี่น้องพอดีเพิ่นมาซื้อผัก
ปลูกอันนี้ก็โพดผักอ่อนนั่นนี่
ปูดบ่ผมไอ้หาไข่มันเหลือ ฟักเดียวแหมมันมีสองฟักหักเหลือฟักเดียว ก็เลยแกะว่าสิไปแจก
อืม
พี่น้อง
อืม
คุมโน่นกินผู้ละหน่อย
อืม ไอ้ผักสลัดเป็นจังซี่นะ
แม่นดีนี่ก็เพาะนี่ พอใส่ตะกร้าเพราะมันใหญ่แล้วก็เอาไปลงแปลงพูดใหญ่ๆเลยบ่พุ่น พุ่นเห็นบ่พุ่นเต็มอยู่ ถ่ายมาซื้อเด้อ นี่ตำงาม
เออ เออ เฮ็ดคลิปนำอืม อุ๊ย
งามบ่
เออ ใส่ใส่มันเม็ดเดียวเม็ดเดียวนะให้จังได
บ่นี่พูดนี่พูดนี่พูดเห็นบ่พูดพูดพี่ นี่ขั้นแรกเฮาเอาเม็ดเพาะใส่นี่ก่อนนี่นี่
แล้วยายออกมาได้จังได
ก็ดึงออกทีละต้นแล้ว
กลับไปใส่
ครับต้องไปใส่พุ่นต้องดินนี่ดินเขาต่างหากนี่ดิน
โอ้ย จะได้ยังมันเห็ด
ดินพีสมอส เฮ็ดไปซะแล้วบ่มีแนวเฮ็ดบ่มีงัวเลี้ยงคือเจ้าเว้ย
โอ้ละเอียดอ่อนแห้งเนาะโอ้ยตายตายตายว่ามันพอไม่เม็ดในนี่แล้วมีกันใหญ่จากคุณมาพี่
บ่แล้วย้ายมานี้
ก็จักขันตอน
ผู้ใหญ่ประมาณพี่แหละพี่ขึ้นประมาณ พี่เพิ่นนี่จังเป็นโรงแปลงเพิ่น
โอ้นี่เอออยู่นี่
เฮ็ดง่ายๆเด้อจ้า
อยู่นี่ใส่ปุ๋ยบ่นี่
บ่
อ๋อ
ก็ดิน สร้างดินนี่มาต่างหากดินเฉพาะปลูกนี่โดยเฉพาะเลย ม่วนดินหาตามต้น
เจ้าคือบ่เฮ็ดอันนี้ไอ้อิหยังอัน
อันไหน
ผักออร์แกนิก
อุ้ยนี่ตัวนี้แซ่บกว่าออร์แกนิก ออร์แกนิกมัน
ผักไร้ดินน่ะไหม
มันมีแต่น้ำมันบ่แซ่บดอก
เออก็มีแต่น้ำวะ
เขาเขาลองกินเบิ่งแล้วครับว่ามันบ่สู้ตัวนี้
บ่แซ่บ บ่สูตัวนี้เข้ามา
แม่น
ว่าแต่คนย่างเลย มีถุงใส่บ่
ถุงเดี๋ยวมัดเอาเชือกกล้วยมัดเอา
มัดเอา
ว่าสิเก็บไปขายอยู่มื้อนี้เลยมันฟ้าว
เลือกตัวกำลังดอกให้ได้นี่
มันตรงกับชาย
โอ้นี่แล้ว
โอ้ยเข้ากันเลยแหละตุ่มจับชายกำลังดอก
อุ้ยขึ้นไงเร็วเถอะ
ยี่สิบบาท
ไงไหวอะ
นะ
ลูกค้ามาอีกแล้วโอ้ยลูกค้า
ยี่สิบบาทพี่น้อง
นี่เอาโชว์หน่อยโชว์หน่อย
เอาไปใส่เกาะ ตบจับชาย
ต้มจับชาย
โอ
อื้ ม
ไป
ได้น้อยให้ได้หลายนี่
ไปร้านแล้วเนาะ
แบกเอาเห็นบ่
ว้าแบก
หน่อยมันหลาย
น้องโฟด
โปรด เหยียบผักพ่อนะ จะตีเลยนะ
ยังแจ้น เอ๊ะกินได้หรอ
ปวดนะพี่เร็วออกมาออกมาอย่าเหยียบผักกันเร็วออกมาพี่
มันสิก้อใหญ่กว่านี้ได้ ในรูปมันสิเป็นหัวคือคือผักกาดขาวเลยได้
อ่ะสวัสดีครับอีกรอบก่อน
สวัสดีก้มหัวได้สวยก้มหัว
ถอนใส่บัวด้วย
แม่นี่ว่าอย่างนี้ ก้มหัว
นี่ครับ
จอบแห้งโพด
อ่ะยิ้มหวานยิ้มยิ้ม
ยิ้มละลอยิ้มละลอ
<laughs> ยิ้มหวานนั่นน่ะ
ไป เออพอดีมาก็เอาไปนำ
ไม่อย่าง
อันนี้ข้าวโพด
อู้อยู่ข้างก็เอาไปไหนนี่อยู่
เรื่องหวานแจ้ง
เอาไปขายโลด
เอาบ่ขันบ่ได้ว่าสิไปขายสิไปแจกกันได้นี่
หนู
สิไปให้เฮือนละถุงละถุง
พี่วัน
บ่ขาย
แน่อย่าลกลูกอย่าลกลกลก
หยุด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  บ้า อย่านะ
ลาพี่ลาหนองหนีเลยว่าเนาะ คำแล้ว
เออเดี๋ยวสิลาพี่ละน้องได้ด้วยครับเดี๋ยวสิเอาตัวนี้ไป
ไปให้เขาก่อน
ไปให้เขากันครับผม ไปแจกเดี๋ยวขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ด้วยครับผมขอบคุณทุกการติดตามครับ
คลิปหน้าพบกันใหม่ค่ะพี่น้อง
คลิปหน้าพบกันใหม่ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ